สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักสุคนนะคะเด้อสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนะคะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านแจงสาวบ้านป่าในอเมริกาเด้อค่ะเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ป่าบ้านแจงเนาะบรรยากาศที่คุ้นเคย คุ้นเคย คุ้นเคยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอ่าเทปที่แจงอัดไว้ตั้งแต่สี่มื้อที่แล้วเด้อค่ะ เพราะอีหยังว่าตีคือเก่าค่ะน้องแจงนะ คือว่าก่อนสิอัดเทปนี้เนาะค่ะเนาะน้องแจงเข้าไปในเมืองค่ะขากลับน้องแจงก็เหลียบมาเห็นเป็นสีขาวๆคือเก่าค่ะ คิดว่าเป็นเห็ดเด้อค่ะเด้อก็เลยแบบว่ามาค่ะ มาแบบมาจอบเบิ่งอีกรอบด้วยตาตะคองนะคะว่ามันแม่นเห็ดแท้บ่ซั่นเด้ซึ่งมื้อนั้นน้องแจงก็มั่นใจว่าเป็นเห็ดเด้อค่ะเด้อค่ะกะมาลุ้นนำกันกับแจงเนาะค่ะเนาะจ้า ตาหากินเนาะค่ะเนาะเป็นจั่งซี้ล่ะคนตาหากิน มันก็สิตาดีแน่เด้อค่ะเด้อหากินเรื่องเห็ดเด้อค่ะเด้อบ่แม่นเรื่องอื่น <laughs> เอ้ยเนาะ <laughs> เอาล่ะค่ะย้ายเด้อค่ะเด้อย้ายย้ายอีกมุมหนึ่งนะคะน้องแจงก็สิพาย้ายอีกมุมหนึ่งค่ะ ขออวดต้นไม้ต้นไหลต้นเฟิร์นไปจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเห็นความชุ่มฉ่ำของต้นเฟิร์นแล้วก็เห็นความแบบว่าสวยงามของมอสที่อยู่นำต้นไม้เนาะค่ะเนาะขอนนี่นี่เป็นขอนน้องคำเป็นขอนทองคำของน้องแจงเองเด้อค่ะ เป็นขอนที่ว่าเกิดเห็ดทั้งเห็ดนางรมแล้วก็เห็ดหัวหมีเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าเบิ่งดูล่ะค่ะ เนี่ยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะเฮาตัดภาพมาตรงเห็ดเนาะค่ะเนาะอุ้ยแม่นเห็ดอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดนางรมค่ะ ซึ่งเกิดเป็นจุ่มเป็นก่อ แต่ว่ามื้อนั้นน้องแจงบ่ได้เก็บเด้อค่ะ เพราะอีหยังเพราะว่าเขายังทันได้ใหญ่เต็มที่ค่ะ แจงกะรอให้เขาใหญ่ก่อน แล้วน้องแจงก็สิพาตัดภาพมามื้อนี้เด้อค่ะ มื้อนี้จะฮีดเลยนะคะ เพราะว่าน้องแจงออกมาเลาะป่าค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งภาพของมื้อนี้นำแจงเนาะค่ะเนาะป้า let's go จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ และกับเพื่อนๆนะคะเนาะชาว YouTube นำกันเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย เอาละค่ะ ฤกษ์ดียามดีแล้วค่ะนาทีทองเฮามาเบิ่งเห็ดที่แจงได้มาจอบไว้ตั้งแต่สี่มื้อที่แล้วเนาะค่ะเนาะว่ามันใหญ่พอได้เก็บไปเอาละค่ะ มาลุ้นนำแจงเนาะค่ะเนาะไปค่ะไปจ้าขอนทองคำเด้อค่ะขอนทองคำแจงกะลุ้นคือกันเด้อค่ะ อุ้ย เพื่อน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 ๆเห็นบ่คะปะเฮาข้ามไปฝั่งนั่นค่ะเฮาข้ามไปตรง ตรงที่มันสิเก็บง่ายๆเนาะจ้ะเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ เพื่อนๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ดีใจหลาย <laughs> ว่าแม่นสิแมวเนี่ยอัน แจงคิดว่าอัน แจงย่านอัน น้องเก้งน้องกวางมาเห็นก่อนแจงไหม <laughs> เนี่ยค่ะ อุ้ย เนี่ย อุ้ยงามงามเด้ค่ะ ปีนี้นี่เห็ด เห็ดนางรมออกเป็นออกเป็นกลุ่มจังซี่เด้อค่ะ ออกเป็นจุ่มเป็นกอเด้อค่ะเด้อ แปลก ซุปีนี่เขาสิออกเป็นแบบว่า เขาสิออกเป็น อ่า กอหนึ่งเขาก็สิมีบ่เกิน สองสามดอกจังซี่ค่ะ แต่ว่าปีนี้นี่ แปลก แปลกหลาย แต่ว่ากะขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ เขาเกิดมาให้แจงได้กินเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ยุงค่ะยุง ป๊าดยุงอย่างมาตัวใหญ่แท้ นี่เด้อค่ะ ขอนทองคำเด้อค่ะเด้อ นี่ นี่แหละค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง แจงตัดสินใจที่สิเก็บเด้อค่ะ เพราะว่าหยังวะติ ย่าน ย่านบ่ได้กินค่ะ ย่านมีแบบว่าน้องเก้งน้องกวางมาเห็นก่อนเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เห็นบ่ เขาคือสิใหญ่ซ่าค่ะ เพราะว่าเขาเกิดเป็น เป็นกอเป็นจุ่มเนาะค่ะเนาะ เอามาค่ะ โอ้ เนี่ยค่ะ โอ้โอ้ เฮีย มาเป็นหยังมาเป็นหยัง ค่อยเก็บ ค่อยเก็บค่ะ ค่อยเก็บเอา ปาดเขาก่อน มาเป็นหยังค่อยเก็บ เนี่ยค่ะ เห็ดนางรมปีนี้ออก นี่เลยค่ะ โอ้ ช่วงนี้นี่ แจงว่าแจงจะเอาไปแกงเด้อค่ะ เอ้ย มีผักอีตูใส่คือสิแซ่บเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผักอีตูมันบ่มีอันติล่ะคะ ผักอีตูบ่มี อืมเนาะ อันนี้ก็ปล่อยเขาเป็นเชื้อไปเนาะค่ะเนาะ อืม เอ้า โลนจ้อย จ้ะ นี่ล่ะค่ะเห็ดค่ะ ถ้าแจงปล่อยให้เขาใหญ่เขาก็สิ อ่า ใหญ่กว่านี้อยู่เนาะค่ะ เห็นบ่คะนี่มันยัง น้อยๆอยู่ น้อยๆอยู่ แต่ว่าแจงกะ เก็บก่อนค่ะ ย่าน ย่านมีน้องสัตว์มากินก่อนค่ะ จ้า พี่น้องจ๋า แจงลืม <laughs> แจงลืมกดไอ้ ถ่ายวิดีโอค่ะ <laughs> เอา บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ธรรมดาล่ะ มีหลงมีลืมแน่ นะคะ กดชัตเตอร์ไหมคะ โพดโพเนาะ คนอีหยังมาลืมเป็น <laughs> นี่เด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นขอน ขอนที่สิมีน้อง กระรอกกระแตเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็เป็นต้นอัน อีหยังที่ว่าเอาไปดับ ที่เขาเจ้าเอาอันดอกเขาไปอัน ประดับคริสต์มาสนะคะ อืม เห็นบ่ เนี่ยค่ะ นี่ ให้ ให้หมดเลยค่ะรอบนี้ ให้หมดสุดเทื่อแล้ววะ เดี๋ยวแจง เดี๋ยวแจงสีลองเด้อค่ะ เพื่อนๆจ๋า อืม ให้เขาได้ ได้เฮ็ดกิจกรรมที่แปลกใหม่เนาะค่ะเนาะ อืม นี่ นี่นะคะ ให้น้องเขาได้มาหากินเมืองนี้น้ำเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะ ไป เดี๋ยวแจงพามาเบิ่งหม่องนี้แล้วค่ะ นี่ มังนี่นี่เห็ดมอเรลนี่เกิดหลายๆเด้ค่ะ หมายถึงว่าปีก่อนนะคะเด้อปีที่แล้วบ่เกิดค่ะ บ่มีจักดอกแต่ว่าปีก่อนนี่มังนี่นะเกิดหลายๆแจงสันนิษฐานว่าที่เขาเกิดนะเพราะว่าไอ้ เขาเจ้าเอา wood chip นะคะ wood chip ก็คือเศษไม้นะคะเนาะเศษไม้ เศษไม้ที่เขาเจ้าเอามาแบบว่า เอามาโปะหน้าดินนะคะเขาเจ้าเอามากองไว้มังนี้เนาะค่ะเนาะวันนี้ความ อ่าความอบของอัน wood chip นะคะ เปลือกไม้จังซี่เนาะค่ะเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้ความอบนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้ดินน่ะมีความอุ่นขึ้นค่ะ เขาก็เลยเกิด ปีที่แล้วมันสิมี wood chip นะคะ เศษ เศษไม้เนี่ยเป็นเป็นกองบักใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้เขาเจ้าใส่หมดแล้วเนาะเนี่ย ปีปีก่อนเด้อค่ะ เกิดเต็มเลย หลายคักอีหลี แต่ปีนี้ถ้ารุ่นมันสิมีบ่ มันสิเกิดตรงอันเนี่ย ไอ ปีก่อนเด้อค่ะเด้อไอ้น้ำโขดหินค่ะ น้ำโขดหินก็ออก นะคะ Jang ยังจำได้เลย แต่ว่าปีนี้นี่สิเป็นจังไหนรอลุ้นเด้อค่ะรอลุ้นว่าเขาสิเกิดตรงนี้บ่ตรงที่ว่าเขาเจ้าย้ายอัน อ่า wood wood chip นะคะ wood chip ออกไปแล้วนะคะ เศษไม้ ลุ้นกันค่ะลุ้นเอาละค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณทุกการล้ำใจกำลังใจขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ด้วยค่ะ เด้อขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสำเร็จร่ำรวยสำเร็จไปแล้วค่ะ ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณจ้า